นอกเมืองบนไปแล้วนะกลุ่มใหญ่มัน
เล่นเคสพี่
ไม่กลุ่มไอ้กลุ่มใหญ่มันรวมกลุ่มอยู่เนี่ยตรงเลยมาหน่อยเนี่ย มันจอด
มันรวมดิพี่ตั้มนำเลยพี่เอาเลยพี่
เนี่ยตรงมาเลยมันมีประมาณ8คันมันมีประมาณ 7-8 คัน
ตามสภาพนะเพราะว่ามึงบอกแล้วนะว่าจะสู้งั้นก็ตามนั้นนะตามสภาพนะ
สู้เอาเลยเอาเลยเอาเลยตัดสินใจแล้วเอาเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวผมซัดมันตกให้
มันอยู่ด้านหน้าแล้วนะ
ไทยคานเหรอเฮ้ยไทยคาน
วาง MP ด้วยนะ MP อ่ะ
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่ง
ชนเข้าไปเลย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 
มันน้อยมันน้อยอย่าให้มันตั้งหลักมันน้อย
ชนเข้าไปเลยมึงเอาชนมึงเอามึงเลย
ล่วงหนึ่งแล้วล่วงหนึ่งแล้วมึงปิดเร็วๆมึงปิดเร็วๆไอ้นั่นน่ะ
ลงฝั่งซ้ายเลยถ้าจะลงฝั่งซ้ายเลยนะจังหวะดี
อยู่ไหนกันพี่
ขับเลยไป
ไทยคานขาวผมไทยคานขาวผม
อยู่
เพื่อน
ลงฝั่งซ้ายไปเยอะๆเห็นไหมที่เพื่อนลงด้านหลังมาดูด้านหลังใครที่ขับไปด้านหน้ากลับมาดูด้านหลังเห็นไหมที่เพื่อนมันลงอยู่อ่ะมึงไม่ต้องขับไปเลยกลับมา กูสั่งให้กลับมาแล้วอยู่ฝั่งซ้ายที่เพื่อนมันลงที่เพื่อนมันกลุ่มอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยมึงเห็นไหมตรงอีโวอ่ะมึงเห็นไหม
กลับมา
ลงฝั่งซ้ายแล้วมึงลงเลยฝั่งซ้ายมึงฆ่าไหนเหี้ยตัวเหี้ยนี่ก่อนเลย ที่ดันไปมึงค่อยๆเล่น
อย่าพูดในวอนะให้ต้องพูดคนเดียว
ค่อยๆเล่นไปมึงค่อยๆเล่นไปปืนใครมีปืนมึงใช้ใครมีปืนมึงใช้มึงวัดตอนนี้ดิมึงจะนิ่งๆทำคุยอะไร เล่นเล่นให้หมดตอนเนี้ย
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
เล่นเราก็เล่นมึงเห็นป่ะมึงฟังกูรวมลงฝั่งซ้ายตรงเสาฝั่งซ้ายมึงเห็นป่ะมึงลงเลยที่มันที่เพื่อนซ้ำอยู่หุ่นเหลืองมึงลงเลยมึงไปลง
ไทยคานลงอีกไทยคานลงอีก
ตัวที่ไม่มีปืนลงเลยฝั่งกู
เอ้ยมาเอ้ยขอปืนลงเสาดาวเทียมคนนึงได้ป่ะโดนกด
อยู่ไหนกันนะหรอ
ฝั่งซ้ายกูบอกแล้วนะกูบอกแล้วนะกูสั่งลงแล้วนะฝั่งซ้ายกูสั่งลงแล้วนะตัวที่มันมีน้อยๆเนี่ย
บอกแล้วไม่ได้มา
แค่นั้นเอง
พี่เค้กอยู่ไหนพี่เค้ก
อยู่ตรงเสาดาวเทียมใหญ่ๆอ่ะ
ค่อยเล่นค่อยเล่นเลย
ปืนมันฟรี
เมืองบนนะ
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เอาไปไกล
คนเดียวนะให้พี่ตั้มพูดคนเดียวนะ
ด้านหลังด้านหลังมึงขึ้นมาด้วยด้านหลังมึงรออะไรมึงเห็นไหม
วงมีวง
มึงมาช่วยเพื่อนเล่นดิมึงขึ้นมา
มันมาเติมเยอะนะมันมาเติมเยอะนะข้างหลังนะระวังมาเข้าหลังนะระวังมาเข้าหลังนะ
มึงดึงเพื่อนด้วยนะ
มึงต้องเอาศพทิ้งริมเลนะเว้ย
ไอ้วินตามไปเพื่อนวินตามไปก่อนให้
มึงไทยคานเข่าล่วงไทยคานเข่าล่วงมึงต้องเคลียร์ศพนะมึงต้องเคลียร์ศพถ้ามึงชนะมึงต้องเคลียร์ศพมึงต้องเคลียร์ศพออก
ตรงนี้ตรง
บอกด้วยทำแหน่ดึงกระบอกหน่อย
นะกูบอกแล้วนะว่ามึงต้องเคลียร์ศพออกนะ
ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วย
แต่มันเทดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วยดึงเพื่อนด้วยหลังไฟมันหา
ไฟร้านรถไฟเยอะมันเยอะร้านรถไฟ
ล่วงสองปืนมันล่วงสองปืนมันล่วงสอง
หลังไฟโดนเพื่อนโดนเอาไปที่
เดี๋ยวไล่เคลียร์ปืนให้ ไล่เคลียร์ปืนมันให้
หลังไฟมันหลังไฟมีคนหม่งไหมหลังไฟมัน
บอสเดี๋ยวกูไปบอส
เราบอลเอาไอ้
ต้องมีคนมงมันต้องมีคนมง
พี่ลงให้นะบอลพี่ลงให้นะ
ล่วงปืนล่วงอีกหนึ่ง
หลังไฟมันพี่เค้ก
โอเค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 มา
อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่หลังไฟมันใช่ไหม
ปืนอยู่หลังบ้านแล้วมงเลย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 
มงให้รอกดหน่อยรอกดหน่อย
กบล่วงกบล่วงกบล่วงหนึ่งกบล่วงหนึ่งกบล่วงหนึ่ง
เลยมงแล้วมงแล้วจุบเลย
สวยกลับไปเติมสวยมึงเข้าวอด้วยมึงฟัง
ไฟกลางบอกว่าดันมาหน่อยไฟกลางบอกดันมาหน่อย
เก็บทิ้งมันเยอะนะเพื่อน
ผิดนะ
ไอจอร์จี้จอร์จี้ช่วยเอาแลมโบหน่อยจอร์ดี้จอร์ดี้แลมโบ ไอแตกอะแตกแตกแตกเอสอะ
มีปืนเล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะๆนะเล่นปืนเยอะๆเล่นปืนเยอะ
ทางข่าวน่าจะ
ปืนตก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 
บ้านพี่หลังบ้านเรามา
อยู่แลนเรา
ไอ้บอสบอสขยับออกตรงนั้นได้ไหมพี่จะวางอีพี
ๆฮัลโหลหลังบ้าน
บอสพี่จะวางอีพี
หลังบ้านเราหน่อยวีพี่วางพีหลังบ้านเราหน่อย
ทำศพด้วยมึงต้องทำศพด้วยวางสวยๆวาง
ไอ้กูควายพี่ลูกเพื่อนออก
เอ้ยอ๋อเรา
มึงซับปืนมันก่อนดิมึงซับปืนมันก่อนไปเพื่อนสวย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 
ไหวไหวดู
มึงฟัง
มันมาเล่นบ้านมัน
ติ๊ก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 บ้านติ๊กบ้านติ๊กติ๊ก
ไปบ้านทะลุไปบ้านมันเร็วทะลุไปบ้านมันไปไหวทะลุมันไปเล่นบ้านมัน
ไอ้บอสเอาประมูลมาลงเลย
โทษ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 แทคานกูไม่รู้กูโทษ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 
จะไปบ้านมันนี่จะไปบ้านมัน
ตุ้งเนินยิงให้กูหน่อยฝั่งซ้ายตุ้งเนินยิงให้กูหน่อยฝั่งซ้ายตุ้งเนิน
ดันมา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 เพื่อนดันมาดันมาดันมา
บอสประมูลมาลงดิบอส
เพื่อนก่อน
แล้วมันเหลือน้อยแล้ว
เพื่อนต้องกลับไปเอาเพื่อนไปบ้าบ้า
เฮ้ยติ๊กติ๊กไอ้บีมสั่งแล้วอะ
อย่าสั่งในวออย่า
มาเล่นบ้านมันไปเล่นบ้านมันให้หมดเล่นบ้านมันให้หมดมึงโฟกัสบ้านมันให้หมดเล่นบ้านมันให้หมด
ไทยคานล่วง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 
เฮ้ยเดี๋ยวประเด็นปากกูไปเล่นบ้านมันทะลุไปโว้ยคืนแล้ว
เอ้ยมาไทยคานต้องเก็บพริกดิมาไทยคานต้องเก็บพริก
ตัวชุบปิดตัวชุบ
ชุบเยอะริมเลมันชุบเยอะ
ปิดตัวชุบเอามีดปิดตัวชุบมาชุบเยอะริมเลริมเล
โหเล่นปืนเยอะได้บ้านเล่นปืนเยอะได้บ้าน
เออหยิบศพเพื่อนหน่อยหยิบศพเพื่อนหน่อย
ไปกักไงในกระต๊อบมันเอาศพเพื่อนไปกักในกระต๊อบซ้ายมือ
โจ๊กโจ๊กมาโจ๊กโจ๊กมาโจ๊กมา
ในกระต๊อบซ้ายมือฟังกู
มาหน่อยมาหน่อย
กดเลยกดเลยมันตื่นตัว
อยู่พีกสอง
เพื่อนในกระต๊อบซ้ายมือฟังกูพลิกนะพลิกนะ
บอสพี่โดนพี่บอสพี่โดนไทยคานมาจับหลังบ้านบอส
อย่าให้เพื่อนโดนจับดิอย่าให้เพื่อนโดนเอาไปมันเอาเพื่อนมึงไปอ่ะมึงให้ไล่ชุบดิ
ชุบเลยชุบเลย
บอสริมเดไทยคานมาจับไทยคานกับพี่หน่อย
ลูกเอาดิที10ลูก
พี่มาเอาศพเข้าไปหน่อย
ไทยคานริมเลอ่ะไทยคานข่าวริมเลอ่ะ
พี่เกตอยู่ไหนพี่เกต
แล้วน้องไหวแล้วไหวแล้ว
อารมณ์ปืน
20หลังบ้านมันดิที20หลังบ้านมันเอาดิที20หลังบ้าน
ล่วงดิควาย
หลังบ้านมันดิ
ริมเลมาช่วยหน่อยริมเล
จับมีด
อารมณ์ฟัง
พี่เค้กพี่เค้กพี่เค้ก
เออแป๊บพี่ต้องออกมารีรถพี่ต้องออกมารีรถบอส
พี่เค้กริมเลพี่เค้ก
พี่ต้องออกมารีรถน้องแป๊บนึง
อย่ารู้อย่ารู้วะอย่ารู้วะเฮ้ยหุบปากนี้กลางไฟกูบอกให้ยิงเพื่อนไอ้ควาย
กลับไปกลับไปเข้าวอเลย
ในกระต๊อบลืมมาหมดแล้วกำลังกลับไปเติมไฟ
ฟัง
ขอปืนบนศพหน่อย
เพื่อนหายปืนบนรถหาเพื่อนหน่อยขอพี่หน่อย
เฮ้ยในกระต๊อบมันมาเยอะในกระต๊อบในกระต๊อบ
กระต๊อบกระต๊อบมันมาเติมกระต๊อบมันมาเติมในกระต๊อบมันมาเติมในกระต๊อบ
กลับไปกลับไปไม่เอาอย่า
มันมาเติมในกระต๊อบ ริมเลนะบอสอย่าแยกกันดิอย่าแยกกันมึงจะเล่นตรงไหน
ไหวนะเพื่อนไหวนะ
บ้านมาหน่อยแก้ปืน
นี่ไงบ้านเลย
ไล่เพื่อนกลับมาไฟกลางหน่อยไฟกลางคือ
กลับมาไฟกลาง
เฮ้ยมึงทำศพหลังบ้านเลยได้ปะ
กลับมาไฟกลางกลับมาไฟกลาง
บ้านมันน้ำปกหลังบ้านมัน
กระสุนหมดว่ะใครมีส่วนบ้าง
เฮ้ยมึงฟังนะเดี๋ยวกูจะปักอีพีหลังบ้านมันนะมึงมาทำศพตรงนี้นะเดี๋ยวกู
ไม่หลังบ้านหมดนะเพื่อน
กูปักอีพีหลังบ้านมันนะมาเอาศพมาวางนะ บ้านเราเอ้ยหลังบ้านมันศพมาวางในวงอีพีเอาวงอีพีมา มีวงแล้วมีวงแล้วมา
มีกระสุนมาเต็ม
ศพมาเอาศพมาวาง
มีใกล้ถึงใกล้ถึงพี่เกตใกล้ถึง
เอาศพมาวางเอาศพมาวางในอีพี
ไฟกูต้องการปืนมึงเล่นปืนด้วยดิเดี๋ยวมันดีได้
เล่นแล้วหลังบ้าน
ไป
ไปรถใช้ปืนด้วยใครมีปืนมันน้อย
หวยเจอได้ไงวะ
ไม่พี่ดูอยู่น้อง
พลิกนะคนเพิ่งมาพลิกนะพลิกนะ
จับตัวไปสองตัว
บอสมาช่วยเพื่อนได้ปะ บอสมาช่วยเพื่อนหน่อยบอส
ฮัลโหลปืนหารถขึ้นปืนหารถขึ้นหน่อยปืนหารถขึ้นหน่อย
ไม่ต้องทะลุมาต้องทะลุมา
โอ้ยิงทางคันหน่อยพี่บอลทางคันซ้ายทางคันซ้ายพี่บอล
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายปืนตาย
กูล้มกูล้มกูล้มมันชุบเพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่มาเล่นบ้านดิมาเล่นบ้านดิมาเล่นบ้านดิมาเล่นบ้าน
เฮ้ยมาเล่นบ้านมันดิเล่นบ้านมันดิเล่นบ้านมันดิ
ก็บ้านมันคือบ้านเรา มันมาดิ
ออกเยอะนะพี่
ลุกมาติด
ปืนยิงไม่ออก
กำลังถึงกำลังจะถึง
โอ้เพื่อนตายเฮียปืนผมยิงไม่ออก
ตรงริมทะเลเราเพื่อน
หลังบ้านหลังบ้านเฮ้ยระวังปืนมันรีหลังบ้านเยอะ
ริมเลริมเล
มันจะมาชุบเพื่อนมันจะมาชุบเพื่อน
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยริมเลยิงหน่อย
เต็มถึงยังเต็มริมเลริมเลริมเลศพริมเลสี่ห้า
ไม่มารีริมเลได้มารีริมเลมารีริมเลมารีริมเลขอจุ่มคนนึงขอจุ่มคนนึงขอ
ในผักเนี่ย
เอาเพื่อนก่อนริมเล
จุ่มหน่อย
จุ่มได้ป่ะจุ่มได้ป่ะจุ่มได้ป่ะวิ่งขึ้นมาวิ่งมา
จุ่มหน่อยจุ่มหน่อย
มีศพหนึ่งตรงนี้ตรง
วิ่งขึ้นมาวิ่งมาจุ่ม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 
เต็มเต็ม
จุ่มนี้จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มเลย
กำลังผ่านที่ไฟผ่านที่ไฟมาแล้วผ่านที่ไฟ
จุ่มเยอะนี้กลับมาได้ตรงกระตอไหมอย่ามันเห็น
พี่เกต
กลับตามกลางไฟหน่อย
แล้วกูอยู่อีกฝั่งแล้วฝั่งเปาแล้วมาเล่น
ไออันยองไฟที่ไหนอันยองกำลังไป
อยู่พีกอยู่พีกอยู่พีกเลยเพื่อนตรงพีก
โอเคโอเคโอเค
อยู่พีกอยู่
ไป รอดจากเกตห่อ
เย้ย
เตลงมาริมเล
ปืนมันยิง
ริมเลหลังริมเล
ลงมา
เห็นรถไหมเห็นรถไหมเห็นรถไหม
จอ
ไปเล่นกับเพื่อนโลกลับไปเล่นกับเพื่อน
แต่ชุบกลางวงหน่อยกลางวงกลางวง ป้าเพื่อนนอนอยู่กลางวงเห็นปะ
ไอ้ปืนมันยิงฟรีบ้านเราปืนยิงฟรีบ้านมันอ่ะปืนมันเล่นฟรีเลย
บ้านมันหน่อยดิมาเล่นบ้านมันหน่อยมาเล่นบ้านมันหน่อยปืนในรถมันเยอะปืนลงรถ
รถหน่อยขึ้นรถหน่อยปืนหารถขึ้นหน่อยปืน
ปืนในไฟหน่อยขอปืนในไฟหน่อย
ปืนมันล่วงปืนมันล่วง
มาสวยตามเพื่อนสวย
ปืนมันล่วงสองปืนมันล่วงสองปืนมันล่วงสองหลังบ้านปืนมันล่วงสองหลังบ้าน ปืนมันล่วงสองหลังบ้านนะปืนมันล่วงสองหลังบ้านนะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ยิงกูหน่อยไอ้
มึงฟังนะมันมาเติมอย่างเยอะเลย
ไปหาเพื่อน
มันมาเติมโคตรเยอะเลย
เพื่อนเราตายในฟาร์มข้าวเยอะนะเพื่อนเราตายในฟาร์มข้าวเยอะนะ
เยอะไอ้เหี้ย
กลับไปเล่นกับเพื่อนแล้วต้องกลับไปเล่นกับเพื่อนแล้วตอนเนี้ย
ไปเล่นกับเพื่อนหน่อย
ไปยิงกลางไฟหน่อยไปยิงกลางไฟหน่อยกูล่วงนะกูล่วงกลางไฟ
ยิงกลางไฟไม่มีเลยนะเว้ยไปยิงกลางไฟอ่ะ ไปหน่อยเร็ว
มาเอ็นยอมใจเย็น
กลางไฟมายิงกลางไฟมายิงกลางไฟ
หรอมาตรงกลางตรงฟาร์มข้าวหน่อย
เลี้ยลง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 เลยลงเลย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มันลองยิงนะล้มกูยิงล้มสองเพื่อน
ล่วงอีกกบกลางไฟมันล่วงกบกลางไฟมันล่วง
ไม่ต้องมาฟาร์มข้าวเว้ยมันจับศพเพื่อนเรา
ล้มอีกล้มอีกล้มอีกโจกมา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 โจกวิ่งมาโจกวิ่งมา ลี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 อย่างเดียว เฮ้ยเพื่อนมือ
ทีมกลับไปทีมกลับไปทีมกลับไป
สวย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 ตรงกลางผมติดได้อย่างเดียวเลย
ครับตบกลับไปกลับไปเลยกลับไปเลยยิงเลยทีมต้อง
ลงลงแล้วลงแล้ว
กูเว้ยมันต้องมีคนจุ่ม คุณฟังต้องจุ่ม
ไอ้บอสบอสมารับพี่ริมเลบอสมารับพี่ริมเลเดี๋ยวพี่ไปจุ่มให้บอสมารับพี่ริมเล
ไหนวะ
ริมเลฝั่งปั๊มฝั่งปั๊มโพฝั่งปั๊มโพ อยู่ริมเลกูโดนยิงกลัวศพมันมาศพหนึ่ง
มาหน่อยดีหลังบ้านเราศพเยอะนะหลังบ้านมันนะหลังบ้านมัน
จุ่มใหม่จุ่มใหม่จุ่ม
ต้องจุ่มนะต้องจุ่มนะ
จุ่มเลยจุ่มเลยจุ่มอีกทีนึง
จุ่มนะศพเพื่อนเราเยอะนะหลังบ้านมันน่ะ
จุ่มมาจุ่มเลยจุ่มเลยปืนลอยยิงอยู่
หลังบ้านเราโดนนะพี่ทางปั๊มทางปั๊มทางปั๊มทาง
เฮ้ยมึงไม่ต้องไล่หาศพแล้วมึงเข้าไปในไฟเลยมึงเข้าไปในไฟเลยไม่ต้องหาศพแล้ว
เข้าไปทีเดียวนะเว้ยเข้าไปรวมกันเลย
เฮ้ยเข้าวอร์ที่สั่งเพื่อนเข้าวอร์ที่ตรงกลาง
คันนึงเข้าไป
โอ้โหไอ้อะสักคนเป็นหน
นี่ต้องถอยไปเติมกระสุนนะนี่กระสุนหมด
ใครไปจุ่มโดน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 แล้วโดนแล้วโดนแล้วไปโดน
ต้องออกว่ะ
ไงให้
เพื่อนจุ่มอยู่อ่ะเพื่อนจุ่มอยู่อ่ะเพื่อนจุ่มอยู่อ่ะยิงให้อยู่อ่ะยิงเพื่อนลีให้อยู่อ่ะ
ไหวไหมรีไหวไหมรีไหวไหม20 กว่าคนนะตอนนี้
มารับได้ป่ะตรงสวน
อยู่ดีเพื่อน
มาปวดนะ
เฮ้ยกูล่วงนะกูล่วงนะกูล่วงนะ
กูเองรอกดให้หน่อย ตายตายตาย
สวยลุง
ในวอลมัน20กว่าคนมันไปไหนกันหมดวะไอ้อะ
เอาออกก่อนเอาก่อน
เข้าวอเข้าวอเฮ้ยเข้าวอเข้าวอเข้าวอซ่อมรถ ย้ายศพย้ายศพฮัลโหลย้ายศพเลยย้ายศพหน่อยตรงเนี้ยมึงปล่อยฟ้าซ้ำย้ายศพออกมาย้ายศพออกมา
แล้วคนละเวทไอ้ควายไอ้สัตว์มันมาโมงให้กูไอ้เหี้ย
ควายไอ้กากไอ้เหี้ยตัวโม่งไอ้ควายเหี้ยตัวโม่ง
ฟังบอลหน่อยฟังบอลหน่อยฟังบอลหน่อย
ซ่อมรถ
บอลหน่อยอย่าหูดับอย่า
เฮ้ยมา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 
บอลนัวมากเลย
ซ่อมรถเลยคืนแล้วคืนแล้ว
ไม่ไหววะเฮีย
ซ่อมรถซ่อมรถ
นอนที่พื้นเลยกูเอง
ลาไปซ่อมรถละ ลาไปซ่อมรถละ ไปซ่อมรถเดี๋ยวเฝ้าให้
พี่หลงพารถ
กากชิบหายเลยเฮียเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมมีคุยอะไรกูบ้าไอสัตว์เฮียกากคุย
กูมีน้อยกว่ากูยังชนะเลยคุย
ไอ้กากเฮียตัวตลกไอสัตว์ ไปแก้มาอีกนะมึงไปแก้มาอีกไอ้กากคุย
เหี้ยสัตว์ เกม
เอ้ยซ่อมรถแล้วขับมาตรงศพหน่อยใครซ่อมรถเสร็จแล้ว
เกมไม่ทำให้คนเป็นบ้าไอสัตว์
เฮ้ยริวตัวเด็ดริวตัวเด็ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปีศาจไปดีกว่า
ไอ้คุยแต่ละตัวเอาไอ้เฮียหม่ำเท่งโหน่งที่ไหนมาก็ไม่รู้โง่ที่หมาย
ใครไม่มีรถ
เฮียเกมไม่ทำให้คนเป็นบ้า กลัวว่ะไอ้เฮียเลิกพวกมันไม่ได้หรอก
ฟังกลับมาหยิบศพกลับมาหยิบศพ
รบกวนให้ศพหมอด้วยครับ
โอเคหน้ากากเบรกเอาจบ รบกวนให้ศพหมอ
ใครมีถุงใครมีถุงขอหน่อย
ไปหมอออกไปซะเดินออกไป
ไปสวัสดีห่อเราไป
พี่ห่อดิ
มึงห่อก่อนมาห่อให้หมดก่อนเพื่อเราเปิดหากีแล้ว
กูเพิ่งห่อไปกูเพิ่งห่อไป
กลัวว่ะไอ้เฮีย
แป๊บนึงเลยแป๊บนึง
เรียกอะไร
4 5 3
ศพยังเหลืออยู่มาห่อ
ปล้นนะเว้ยกูบอกแล้วไงมึงปล้นที่อื่นมึงออกได้ออกก่อนเดี๋ยวตลอดมันมาเยอะแล้วมึงจะออกกันไม่ได้ ออกได้ออกเลยค่อยไปปล้นไอ้เหี้ยมึงจะรอตลอดมาหามึงหรือไงล่ะรีบออก
เออเย็ดแม่เดี๋ยวกูปวดไมเกรนสัตว์ถอด
กระสุน
เย็ดแม่
มีไหมมีไหม
เฮ้ยทยอยออกเลย
เหี้ยปวดหัว